ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ สิ่งบ่ดีขอให้มันจบไปกับปีเก่านะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ร่ำๆรวยๆเงินทองกันทุกผู้ทุกคนนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ 2567 กันเนาะค่ะเนาะ สวยงามนะคะนี่อยู่หาดแสงจันทร์จังหวัดระยองนะคะหาดแสงจันทร์จังหวัดระยอง สวยงามปะคะ สวยงามมากๆเลย